Wash away my colors. Take me high and I'll sing. Oh, you make everything okay, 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 okay. We are one and the same. Oh, you.
วันนี้ผมมา test เอ่อ Ranger นะครับ แต่ตอนนี้ Arrow Storm มันอยู่แค่ขั้น ห้า นะครับ ผมจะ test การ์ดแมงแดงให้ทุกคนเห็นนะครับผม อ่าจะตาย สายฟาร์มผมว่าต้องมีครับผม การ์ดใบนี้ใบเดียวอยู่ คนเยอะมาก คนเยอะมาก Arrow Storm อยู่แค่ขั้น ห้า นะครับ ตรงนี้ที่ แมงแดงตอนนี้ผมใส่แค่หนึ่งใบนะ มันก็จะติดยากนิด อ่ะ ติดเรียบร้อยแล้วครับ ติดทีเดียวเลือดเต็มเลยทุกคนเห็นใช่ไหม มันจะเซิร์ฟเนี้ย เซิร์ฟของ Gravity อ่ะ ยาปั๊ม มันไม่มีแล้วมันก็แพงมากครับไอ้แคส ผมคิดว่าสำหรับเนี่ย ใครที่เล่นสายฟาร์มนะครับ ต้องมีให้ได้ ผมใส่เป็น เอ่อ หนึ่งแมงแดงเอลนะครับ ตอนนี้ แรงมากเลย บอกว่าแรงมาก นี่ขั้นห้านะครับ อ่ะ เอช พี เต็มด้วยครับผม เอ่อ ผมใส่ตอนนี้เป็น ไรเวิร์ดนะครับ กับแมงแดง หนึ่งใบนะครับ สายฟาร์มต้องบอกก่อน แล้วก็ผมใช้คลิป teleport ไอ teleport แทนครับ เพราะว่า wing แพงมาก wing wing หนึ่งวันแพงมากจริงๆตอนนี้ วันที่ผมอัดคลิปอยู่ผมเห็นล่าสุดเนี่ยนะ มีคนรับเนี่ย สามร้อยถึงห้าร้อยบาท ผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ผมเห็นที่เขาประกาศรับ ถ้า damage เราสูงนะครับ มันก็จะดูดเลือดแรงขึ้น ดูด เอช พี แรงขึ้นตามนะ ลองเลือดน้อยๆยิ่งเราล่างมอนเยอะนะครับ ผมว่าโอกาสติดมันก็จะเพิ่มขึ้นตาม อ่ะเนี่ยครับ เต็มเลย ทีเดียวเต็มเลยครับผม งั้นก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ ว่าคนมันเยอะมา test คลิปตอนนี้เดี๋ยวกลายเป็นแจมอีก ก็ฝากไว้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันครับ แถมเผื่อการ์ดตกเผื่อการ์ด โอ้โห เป็นพ่อค้าสบายเนาะ ไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรเลยเดินมาเก็บได้เลยตอนนี้ เลือดเต็ม เอช พี เต็มตลอดครับผม ผมบอกได้เลยว่าสบายสายฟาร์มมาตัวเปล่าๆ ถ้า Arrow สิบ คือผมว่าไม่ต้องมี buff อะไรก็ได้ กดแค่ อี เอ็กซ์ พี กัมอย่างเดียวพอเลยครับ อยู่ แต่ผมลงอินด้วยนะ เผื่อว่ามันให้ เอช พี มันเด้งเผื่อไรเวิร์ดไม่ติดนะครับ เพราะไรเวิร์ดโอกาสติดมันน้อยมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้เปิดดู ใช่ไหมอ่าทุกครั้งที่โจมตี มีทางกายภาพมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ เอ พี สี่เปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่เราทำได้นะครับ โอ้สบายใจ นี่ผมไม่ต้องมายิงเดินเก็บขยะเอามันได้ไหมเนี่ย ผมเอจิน้อยนะครับ มันก็เลยจะโดนมอนทุกดอก เกือบทุกดอก แต่เน้นว่าเรายืนได้ โอเคครับ งั้นขอบคุณมากครับผม ที่ติดตามคลิป